มีอาการปวดขา ลุกนั่งลำบาก สามีดูแลเป็นอย่างดีเลย <laughs> เออ ดูแลคู่ชีวิต นะ มารักษาฟื้นฟูสุขภาพ ที่ศูนย์แพทย์ ภูมิปัญญาวัดป่าสุขสมบูรณ์ ก็มารักษา นะ เนื่องจากเส้นกระเบนเหน็บอุดตันอย่างหนักเลย ตอนนี้ก็ เพิ่งมาฟื้นฟู ลุกเดินยากลำบากมากเลย ต้องนอน